และก็ในต่อไปค่ะดิฉันก็จะพาท่านผู้ชมค่ะไปรับฟังแรงบันดาลใจ ความยากง่ายในการทำธุรกิจอาหารแห่งอนาคต รวมทั้งประสบการณ์ตรงในการทำการตลาดสินค้าอาหารกลุ่มนี้กันค่ะ พบกับอาหารกลุ่มแรกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริเชษฐ์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แรงบันดาลใจในการผลิตอาหารทะเล ซี plant based หรือ ซีฟู้ด plant based ที่เราเรียกกันติดปากนะคะ หรือเราในส่วนของเทรนด์การบริโภคค่ะ อาหารทะเล plant based กลุ่มนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ มีทิศทางอย่างไรบ้าง
คือจริงๆแล้วก็ คือก่อนที่เราจะเริ่มต้นมาทำ plant-based seafood นะครับจริงก็ผมมีโอกาสเนี่ยได้ไปเดินงาน Anuga ที่เยอรมนีนะครับเมื่อมาสัก
ค่ะ
7-8 ปีก่อนได้นะครับแล้วก็เราครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่มีแบรนด์ระดับโลกมางานครั้งนั้นครับก็คือแบรนด์ Beyond Meat เนอะซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วมันว้าวมากว่าเอ๊ะไอ้เทรนด์พวกเนี้ยหรือว่าอาหารพวกเนี้ยมันต้องวิ่งเข้ามาสู่ในตลาดโลกแล้วก็ในประเทศไทยด้วยครับจากเนื่องจากความเป็น SME เนอะอยู่ดีถ้าเราอยู่ดีเราจะวิ่งทำตามเจ้าใหญ่ที่เขาทำหรือตลาดโลกที่เขาทำกันไม่จะเป็น plant-based ที่เป็นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่อะ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยผมว่ามันน่าจะแข่งขันได้ยาก
ค่ะ
ผมก็เลยกลับมาดูเนี่ยว่าเอ๊ะจากการที่เราเป็น SME เนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่มันเป็นอาหาร plant-based ได้ครับปรากฏเนี่ยเราก็เลยมาพบครับพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างและมีคนที่บริโภคอยู่นอกจากเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่นั่นก็คืออาหารทะเลครับจริงแล้วเนี่ยเราค้นพบว่าจริงๆเราประเทศไทยทุกวันนี้มีคนแพ้อาหารทะเล อยู่ประมาณ 8% เลยนะครับที่ไม่เคยกินอาหารทะเลมาก่อน
อืม
ไม่เคยสัมผัสรสชาติของกุ้งมาก่อนเลยและเชื่อไหมครับว่าในระดับโลกเนี่ยมีคนแพ้อาหารทะเลอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
หลักสิบเลยไหมคะ
ประมาณ 3% ครับ
อ๋อ
ซึ่ง 3% เนี่ยเท่ากับประเทศอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีรวมกันนะครับ3 ประเทศ
อืม อืม อืม
นี่คือประชากรทั้งหมดที่เขาแพ้อาหารทะเลและเขาไม่เคยสัมผัสรสชาติของอาหารทะเลมาก่อน
ค่ะ อืม
แล้วประกอบกับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตัวอาหารทะเลเองเนี่ย ก็มีการสร้างมลภาวะเนอะมันจะเป็นสารเหล็กหรือปรอทอะไรก็แล้วแต่ที่ติดมาจากอาหารทะเลก็ตามหรือจากโรงงานอุตสาหกรรมเองก็ตาม ผมเองเนี่ยก็เลยมองเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นช่องว่างสำหรับ SME แล้วในการที่จะผลิตสินค้า plant-based ที่โฟกัสไปทางอาหารทะเลที่ทำจากพืชโดยเฉพาะนะครับก็เลยเริ่มต้นคิดค้นพัฒนาครับโดยต้องถามว่าในวันแรกเนี่ยคือเราก็ไม่ได้มีความองค์ความรู้นะในเรื่องของแบบ food science จริงก็คิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีโจทย์เรามาถูกละว่าเราจะทำอาหารทะเลละที่เป็น plant-based สองเนี่ยพอทำอาหารทะเล plant-based เราจะเริ่มต้นจากสินค้าอะไรก่อนดีตอนนั้นก็เลยนึกไปเรื่อยนะก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าจะให้มันใกล้เคียง กับคนเอเชีย รู้สึกว่าคนเอเชียน่าจะนึกออกนะถ้าเป็น plant-based แล้วรับประทานง่ายเอาไปใส่อะไรก็ได้ สินค้าตัวแรกของแบรนด์มันตาผมเนี่ยก็คือเป็นลูกชิ้นกุ้งที่ทำจากพืชครับ เพราะว่าคนเอเชียเองเนี่ยบริโภคลูกชิ้นกันอยู่ละประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มคิดค้นพัฒนาตัวลูกชิ้นขึ้นมาครับ โดยจริงๆแล้วก็มีอุปสรรคครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างยากมาก เพราะว่าเราไม่เคยทำ plant-based มาก่อนในชีวิตเลย และจริงๆแล้วเหมือนที่คุณวิสิตว่านะว่า คือเราไม่อยากให้รู้สึกว่ากินอาหาร plant-based แล้วมันคือกินอาหารเจอะครับ เพราะสุดท้ายพอเราทานอาหารเจเราเจอแต่แป้งเนอะแต่ plant-based เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่มากกว่า ไม่ได้เป็นเรื่องของ texture เรื่องของรสชาติ และที่สำคัญคือเรื่องของ nutrition ครับที่ต้องมาพร้อมกับตัวอาหาร plant-based ครับประมาณนั้นเราก็เลยเริ่มต้นทำตัวลูกชิ้นกุ้งครับโดยพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ทำออกเป็นสินค้าแล้วก็จัดจำหน่ายทุกวันนี้ครับ จริงแล้วพอเราเริ่มต้นได้แล้วเนี่ยเราเริ่มมองเห็นแล้วว่าเทรนด์เนี่ยของ plant-based seafood มันมาเป็นยังไง ซึ่งจริงเรามองว่าในวันแรกที่เราออกสินค้าตัวแรกมาที่เป็น plant-based seafood เนี่ยคือมันมีเสียงตอบรับค่อนข้างดีมาก เพราะว่าตอนนั้นในตลาดทุกๆคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำแต่หมูเนื้อไก่กันซะส่วนใหญ่ แล้วทุกคนก็จะทำใน
ค่ะ
format ของที่เป็น patty
ค่ะ
แต่เราพยายาม adapt ให้มันเป็น format ที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับแล้วเราก็เริ่มทำออกมา แล้วก็เริ่มมีสินค้ารายอื่นต่อมาว่าจะเป็นตัวกุ้งตัวปูตัวปลานะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะก็จะเห็นว่าในส่วนของเทรนด์ plant-based seafood ค่ะก็จริงๆแล้วมีค่อนข้างมีอนาคตนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีสัดส่วนการแพ้ไม่ถึงหลักสิบแต่จริงๆแล้วอ่ะกลุ่มเนี้ยจะถ้า เขาได้รับรสชาตินี้แล้วเนี่ยเขาน่าจะติดใจแล้วก็โอกาสเติบโตทางมูลค่าการค้าน่าจะเพิ่มมากขึ้นทีเดียว
ครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะไปพบกับอาหารแห่งอนาคตกลุ่ม2ของเราวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนาภูมิ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะแรงบันดาลใจในการเลือกจิ้งหรีดค่ะเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารมาจากอะไรคะแล้วเทรนด์การบริโภค โปรตีนจากแมลงการรับรู้การยอมรับจากกลุ่มผู้บริโภคนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอเคครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผมเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเนี่ย ก่อนที่จะกระโดดมาที่การทำเรื่อง food นี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง food เลยอย่าเพิ่งไปเรื่องแมลงเลยครับไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะ
food ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอาจจะย้อนไปเกือบ10
ค่ะ
ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเรามองว่าจากธุรกิจเดิมนะครับที่ทำเนี่ยแล้วเราอยากจะหาธุรกิจใหม่ที่ทำ นะครับแล้วก็ไม่อยากไปแข่งขัน เนื่องจากว่าธุรกิจเดิมเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจนั้นมานานพอจะจ้ำมาที่ธุรกิจใหม่เนี่ยถ้าจะไปหาธุรกิจที่มันมีอยู่แล้วในตลาดเนี่ยเราคงต้องใช้พละกำลังค่อนข้างสูงเนาะเราก็เลยไป
ค่ะ
research นะครับอยู่เกือบปีแล้วก็เราก็ได้ข้อมูลมา ทั้ง research จากต่างประเทศนะครับ จาก FAO นะครับเราก็ได้ข้อมูลว่าณตอนนั้นเนี่ย FAO เขาก็กำลังโปรโมทเรื่องของalternative protein พอดี
ค่ะ
นะครับเนื่องด้วยเรื่องของpopulation ที่มันจะเยอะขึ้นนะครับเรื่องของ climate change นะครับแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยที่เรามองเรื่องของ
อือฮึ
alternative protein เนี่ยประเทศไทยยังเกือบ 10 ปีที่แล้วผมว่า อาจจะยังพูดถึงคำว่า alternative protein น้อยน้อยด้วยยังไม่ค่อยรู้จักนะครับแล้วก็แม้ว่ากระทั่งคำว่า
ยังไม่ค่อยรู้จักนะเนอะ
novel food ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าหนึ่งในที่ทาง
ใช่
FAO เนี่ยเขาโปรโมทให้ Western นะครับว่าหันมาลอง alternative protein ตัวหนึ่งก็คือจากแมลง นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแมลงน่าสนใจ แล้วก็ลงลึกไปว่าเป็นจิ้งหรีดด้วยนะ ครับเราก็เลยมาดูว่าเอ๊ะจิ้งหรีด เราก็มาวิเคราะห์ว่าจิ้งหรีดณเวลานั้นเนี่ยคนไทยกินกันมานานอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ การเลี้ยงนะครับก็เริ่มมีการเลี้ยงแบบเป็นฟาร์มละนะครับไม่ต้องจับจากป่าละก็แสดงว่าพวก
อือฮึ
knowledge know how นะครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับอาจารย์เริ่มจะให้การ educate ละนะมีการเลี้ยงกัน แล้วสภาพภูมิอากาศอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องทำมาเป็นฟาร์มแนวตั้ง ไม่ต้องมาทำเป็นลักษณะเป็น close control 100%นะผมก็ดูว่าก็วิเคราะห์ว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราน่าจะมีโอกาสนะครับแล้วตอนที่เราคิดเนี่ยเรา ด้วยความที่ตอนแรกมันคิด อาจจะไม่ได้คิดเล็กนะครับเราก็เลยคิดใหญ่ไปเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบว่า เหมือนกับประเทศไทยสมัยก่อนนึกถึงข้าวหอมมะลิก็นึกถึงประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
จิ้งหรีดก็น่าจะคล้ายๆแบบนั้นแหละนะครับอยู่ในประเทศไทยด้วยต้นทุนก็น่าจะถูกกว่า knowledge know how คนไทยก็เลี้ยงอยู่นะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนั้นเรา
อ่าฮะ ค่ะ
ลองที่จิ้งหรีดนี่แหละนะครับก็เป็นเหตุผลนะแรกเลยที่เรากระโดดลงมาแล้วพอเรากระโดดลงมาปุ๊บเนี่ย ก่อนที่เราจะไป ที่ end product หรือ finish product เนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเราจะทำ end product เนี่ย มันจะมีต้นทุนแบบไหน มันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างที่จะไปส่งผลกระทบต่อการทำ end product ผมเลยอาจจะคิดต่างกับคนอื่นนิดนึงผมก็เลยไปทำฟาร์มเองเลยนะครับเราก็ไปเรียนรู้จากอาจารย์เรียนรู้จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ จนได้ทำฟาร์มเกือบ2 ปีเรียนรู้ทุกอย่าง ตลอด cycle เรื่องของปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็ เรียกได้ว่ามีองค์ความรู้เรื่องฟาร์มละนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มขยับไปที่การแปรรูปเราก็เลยเอาจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงไปแปรรูปจะแปรรูปเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็ ออกมาแล้วนะครับมีการยอมรับไหมถ้าเราแปรรูปไปมากกว่าการเป็นตัวนะครับก็กระโดดมาเป็นที่เรื่องของการแปรรูปแล้วก็จนมีโอกาสได้ทดลองขายแล้วก็ส่งออกเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับอันนั้นก็คือที่มาที่ไปเรื่องของเหตุผลอะไรนะครับและอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะครับส่วนเรื่องของแนวโน้มการรับรู้หรือการยอมรับเนี่ย ก็ ผมว่าจะคล้ายๆกับที่พี่วิสิตพูดนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราดูจากชาร์ตของพี่วิสิตเมื่อสักครู่เรื่องของ alternative protein เมื่อสักครู่นะครับที่ว่าตลาดต่างประเทศมันโตน้อย
ค่ะ
ตลาดในประเทศมันโตค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตรงที่ เวลาเราไปตลาดต่างประเทศเนี่ย นะครับกลุ่มของ insects เนี่ยนะครับ ใน future food เนี่ย จำนวนตัวเลขในการเติบโตก็ยังน้อยอยู่นะครับ อยู่หลัก ตัวเดียวเองนะครับ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็เนื่องจากว่าเป็นเพราะเรื่องของ มาตรฐานนะครับ ถ้าเราจะส่งออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับของผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ยก็จะทำให้ ขีดจำกัดในการที่เราจะขยายตัวเลขในการส่งออกเนี่ยลดน้อยลงนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการยอมรับของผู้บริโภคนะครับ ถ้าเรามองในแง่ของผู้บริโภคต่างประเทศ โดยเฉพาะฝั่ง Western นะครับที่เป็นไม่คุ้นชินกับเรื่องของการบริโภคแมลงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เราคงต้องใช้การ educate นะครับสร้างการยอมรับให้มากขึ้น สร้างการเรียนรู้ สร้างการรับรู้ให้มากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวแมลงเนี่ยเราอาจจะมีประมาณ3 factor นั่นแหละที่จะทำให้ตัวแมลงทั้ง แมลงที่เป็นการแปรรูปขั้นต้น หรือการแปรรูปขั้นสูงเนี่ยจะได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็ทำให้มูลค่าการตลาดมันสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3 เรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องของ การ raise awareness ให้เขารับรู้ว่าการบริโภคแมลงมันดีอย่างไรนะครับทั้งในแง่ของ ผมชอบใช้คำสั้นๆนะครับที่มันสื่อสารได้ง่ายเลยนะครับก็คือ 1ทำไมแมลงดีต่อใจนะครับก็คือถ้าจะเอาแมลงไปเป็นอาหารเนี่ยดีต่อใจคือมันต้องอร่อย
อืม ค่ะ
นะครับดีต่อสุขภาพ นะครับคือกินแล้วมันต้องดีนะครับดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
และอันที่ 3 คือดีต่อโลก
อือฮึ
ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับ future food
อือฮึ
definition นี่แหละนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของ
อือฮึ
regulation นะครับทั้งในประเทศไทยไม่ได้มีปัญหาแล้วนะครับแต่พอจะส่งออกเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่า regulation ของต่างประเทศ ประเทศที่เราต้องการจะส่งออกเนี่ยเขามี regulation ในการยอมรับในการนำเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของเรื่องเกี่ยวกับแมลงครับขอบคุณครับ